มันมีเรื่องที่บุรีรัมย์คือทางเจ้าที่ตำรวจเองคุณผู้ชมครับเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุการณ์ลูกฆ่าพ่อแล้วครั้งนี้ดูเหมือนกับลูกบอกรำคาญมากเป็นเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคือพ่อเนี่ยขี้เมาแล้วพ่อเหมือนกับเวลาเมาทีไรชอบเอาของที่บ้านออกไปขายสุดท้ายลูกตัดสินใจฆ่าทิ้งเลยคุณผู้ชมฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่คือจุดเกิดเหตุที่บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะเมื่อทางเจ้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีคุณลุงก็คือลุงวิรัตเนี่ยนะฮะถูกลูกเอาไม้ไผ่ตีนะครับคุณผู้ชมฮะและเห็นบอกว่ามันมีบาดแผลที่ศีรษะด้วยสุดท้ายในคดีนี้ตำรวจไปตามจับกุมตัวลูกได้ลูกเองเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เขาพามาชี้จุดที่เกิดเหตุตัวของลูกชายก็คือนายนิวัฒน์ยอมรับสารภาพว่าผมเป็นคนลงมือฆ่าพ่อแล้วถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตอนที่ลงมือทำร้ายพ่อเกิดอะไรขึ้นคือเจ้าตัวบอกว่าพ่อเนี่ยชอบเมาเหล้าและที่สำคัญวันนี้ตอนที่ตำรวจพามาทำแผนคุณผู้ชมครับใครจะนึกว่าจะโกรธพ่อขนาดนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าพ่อเนี่ยเขาก็มีปากเสียงกันคือเจ้าตัวเองเนี่ยเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับเขาจะไปจ้างคนเนี่ยมาตัดไม้ยูคาลิปตัสแล้วเอาไปขายปรากฏว่าพ่อขี้เหล้าชิงตัดไม้แล้วเอาไปขายซื้อเหล้ากินลูกก็เลยโมโหตอนที่เกิดเรื่องวันนี้ตอนที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่น่าตกใจคือลูกยอมรับว่าทันทีที่เห็นพ่อเมาเหล้าแล้วไม่ทำงานตอนมีปากเสียงกันเอาไม้ไผ่นะฮะฟาดพ่อก่อนแล้วหลังจากนั้นไม่แน่ใจว่าดูหนังเยอะไปหรือเปล่าอยู่ๆเอาหัวเนี่ยนะครับผู้ชมฮะโขกกับหัวพ่อ3 ครั้งด้วยกันและยังไม่พอไอ้เจ้าลูกทรพีคนนี้เห็นบอกว่าเอาด้ามรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณผู้ชมเห็นแทงเข้าไปที่หัวพ่อเขาบอกตอนแรกเนี่ยพ่อยังไม่ตายนะฮะโดยตอนแรกเนี่ยพ่อเหมือนกับสลบตัวเองเนี่ยยังป้อนข้าวป้อนน้ำพ่ออยู่เลยแล้วสุดท้ายออกไปทำงานกลับมาอีกทีพ่อตายแล้วทั้งหมดนี้เป็นเพราะเป็นคนเกลียดการกินเหล้าเลยต้องฆ่าซะลองฟังเสียงลูกชายดูหน่อยฮะ
แม่นครับแกนอนอยู่นี่
นอนนี่ตลอด นอนนี่ตลอด เอาเวลากินข้าวล่ะ
แล้วเราตีพ่อทำไมครับ ฮะ เราตีพ่อทำไม
พ่อแกทานแต่เหล้าครับ
ฮะ
ทานเหล้าแล้วแกไม่สนใจ
คือไม่สนใจอะไรครับ
ไม่สนใจพื้นที่ที่ไม่สนใจครอบครัวครับ
อ๋อ
ครอบครัวก็บอกไม่ให้ทานเหล้าไม่ให้ทานอะไรแกก็ไป
จะกินประจำไหมฮะ
กินประจำแกก็ไม่มีตังค์มากมายที่ต้องกินประจำครับเพราะจะ ไม่ใช่ครับ
อืม ไม่ไผ่ ตีไปกี่ครั้ง <laughs>
หลายเทื่อครับจะ
อืม
ครับ
วันหนึ่งพ่อกินกี่รอบ กินสามมื้อเลยเหล้าอ่ะ หรือว่าไง
กินจนเมาจนเหี่ยวใส่ส่งเหี่ยวใส่
เป็นมากี่ปีแล้ว
2-3 ปีแล้วครับ
ผู้ชมครับและเห็นไม้ไผ่ไหมฮะเดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้คือด้ามไม้ไผ่นะฮะที่ตีพ่อจนกระทั่งสลบแล้วก็จะมีไอ้ที่กระจกมองข้างมอเตอร์ไซค์เอาแทงหัวอีกล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวช่อง8ของเราไปเจอกับบัวลีบัวลีก็คือแม่ของผู้ต้องหาและเป็นเมียของคนตายวันนี้คุณบัวลีก็ยอมรับกับเราใช่ไหมว่าเอาจริงผัวขี้เหล้าจริงๆ
ใช่ฮะเขายอมรับว่าผัวเองเนี่ยมักจะดื่มเหล้าเยอะแล้วลูกเองเป็นห่วงสุขภาพของพ่อมักจะไปเตือนพ่ออยู่ตลอดจนกระทั่งลูกชายเองเนี่ยมีความไม่พอใจแล้วก็เคยทะเลาะกับตัวพ่อหลายต่อหลายครั้งล่าสุดเขาบอกว่าเมื่อประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนเพิ่งมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วลูกก็ลักษณะคือจับหัวพ่อโขกกับหัวตัวเองไปแล้วรอบนึง ตาพ่อยังเขียวไม่หายอยู่เลยจนกระทั่งครั้งล่าสุดก็คือน่าจะฟิวขาดเรื่องเอาไม้ยูคาไปขายแล้วไปกินเหล้าเนี่ยแหละฮะ
แล้วมันมีประเด็นก็คือนิสัยพ่อเนี่ยนะฮะถ้าเปิดภาพตอนทำแผนเขาบอกว่าที่เขาโกรธพ่อมากคือพ่อขนสมบัติในบ้านไปขายแล้วเวลาขายสมบัติเสร็จคุณผู้ชมฮะจะเอาเงินที่ได้ไปเลี้ยงเพื่อนกินเหล้าส่วนลูกกับแม่เป็นคนทำงานนั่นคือเหตุผลลูกก็เลยจบปัญหาฆ่าพ่อเลยส่วนแม่เองก็ไม่ได้โกรธลูกนะฮะเพราะก็ยอมรับว่าผัวขี้เมาจริงๆ
คือห้ามไม่ให้พ่อดื่มเหล้าค่ะ ลูกจะห้ามไม่ให้พ่อดื่มเหล้าถ้าพ่อดื่มเขาจะมีโมโหอย่างเงี้ย
แสดงว่าด้านคุณพ่อนี่เขาดื่มเหล้าบ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมดื่มหนักไหมแม่
ดื่มทุกวันเช้าเย็น
อืม
ถ้ามีเงินมากก็เมา
ค่ะ
<laughs> ค่ะอย่างนั้นแหละ
แกมีพฤติกรรมแบบนี้มานานหรือยัง
ลูกหรือพ่อ
พ่ออะค่ะ
พ่อ โอ้หลายปีแล้วเป็น 10 แล้ว
หลายปีแล้วติดเหล้ามาหลายปี
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เจ้าตัวยอมรับแต่โดยดีนะ